ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ເຈົ້າ ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ນີ້ເດ້ເຂົ້າ ກ່ຽວເຂົ້າ ເບິ່ງນີ້ກ່ຽວແລ້ວລະ ມາກ່ຽວເຂົ້ານາເອື້ອຍ ອ່າ ຖຽງນາ ກຳລັງแดดมื้อนี้ก็เลยมาเกี่ยวข้าว วานนี้วานมื้อซืนฝนตกพายุเข้า เลยบ่ได้มา ไปไปเกี่ยวนำกันเลย
Okay.
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเกี่ยวข้าว เกี่ยว แล้วก็กุบ กุบใส่กังจ้า ยังมีน้ำอยู่เลย ฝนตกวานนี้วานมื้อซืน เบื้องนี้จะงามแหน่ข้าวมันบ่ทันลง ปิ๊บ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 เฮ็ดหยังนี่ <laughs> ไปเกี่ยวข้าวไป ไป ไปติไปเกี่ยวข้าวนะ เบื้องนี้ข้าวล่มกันนะ ล่มวานมื้อซืนนี่แม่นบ่ล่มวานซืนนี่บ่มันล่มนี่ โอ้ล่มขนาดเนาะ ล่มจนติดดินเลย มีน้ำอีกเด้อนี่ น้ำข้าวล่ม เกี่ยวยากๆหน่อยหนึ่ง มาเด้อไผสิมาเกี่ยวข้าวสวยมาเด้อ วันนี้อากาศแจ่มใสดีแดดออก โอ้ท้องฟ้างามขนาด หลังจากที่ฝนตกวานนี้ วานมื้อซืนพายุเข้า ล้มกันเรียระนาดเลย มัดเข่าแบบขี้ต้มติดน้ำนะนี่ <coughs> เด้มัดเข่า มัดเข่า เอ้าผู้ใดนี่ เอ้าผู้ใดนี่ ปิดหน้าปิดตาจะบ่เห็นหยัง เอาบัดนี้แดดสวมใจบ่บัดนี้ จากฝนตก <laughs> ปีกายกับลมคือกันวะ อ่า บ่นี้เขามันงามเลยเนาะ น้ำ ตอนดำปีกาย มันก็เลยสูงสูงเลยมันก็เลยล่ม จากลมลมมันมา มันไกลต้นไม้เนาะมันจึงลมแห้งเนาะมันนี่เนาะมันจึงลมอืม มีแต่ต้นไม้ต้นไม้อ้อมข้าง ข้างหน้า มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ มันก็เลย ล่มหลายเบื้องนี่ ให้อื่นจะบ่ล่มหลาย ส่ำเบื้องไร่นี่ ไปเกี่ยว นี่เขา มัดเขาบ่ใหญ่มัดเขาน้อยๆ ทางนี้เพิ่นเกี่ยว มัดน้อยๆส่ำกำหนึ่ง มาเกี่ยว มาเฮาสิพาย่างไปทางเบื้องพู้น เบื้องบ่อนเอื้อยเพิ่น ขนข้าว ไป เด้ หน้ามื้อนี้เขาเจ้าเกี่ยวแล้วนะ ยังแต่เบื้องพูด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  มันบ่ทันสุกแห้งติวะ เกี่ยวจะมาแล้วแต่บ่ทันมาคน พู้นนะ ขี้ต้ม เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งบ่อนเขาเอื้อยอ้ายเพิ่นขนข้าว นี่ หน้าไร่นี่ มัน ต้นสุกต้นบ่สุกเพิ่นเลยบ่ทันเกี่ยว พู้นนะน้ำ น้ำนา ฝนตก เกี่ยวข้าวกับดำนาเกือบส่ำกันน้ำ จ๊ะเอ๋ <laughs> เฮ็ดแต่แขว เดี๋ยวนี้มันสิ หาบข้าวไปไว้บ่อนเล้าบ่อนพวกเพิ่นสิพัดสิยี เด้ หาบไปขาย <laughs> พู้นเล้าอยู่บนพู้นพู้น
เรา <laughs>
บ่แม่นเล้าบ่
ล้านล้าน
เขาเอิ้นลานโอ้
เราก็ต้องเป็นเม็ดเลยจะไปขึ้นใส่
แม่นฮัด โหได้เนาะ ปะดึบปะดึบปะดึบ
ล้างไหมครับล้างไหมเนี่ย
มีควาย ควายบักตู้ เป็น
ไม่ไหมครับล้าง
ไก่จะตกดิน ควายมันกินหญ้า กินเฟือง ที่เขาเกี่ยวแล้ว มีเบื้องพุ่น อันนั้นยังเขียวอยู่ พุ่นเบื้องพุ่น ยังเขียวอยู่ นี่ บ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนเพิ่นไว้ข้าว เอิ้นว่าหยังนี่ เพิ่นเอิ้นหยังนี่ เอิ้นลาน ลานเด้อบ่แม่นเล้าเด้อลาน เล้าอันบ่อนเพิ่นใส่ข้าวเป็นเม็ดแล้วข้าวเป็นสอบแล้วหรือว่าบ่ใส่เป็นสอบก็ได้ อันนั้นเล้า อันนี้ลานลานบ่แม่นลานใส่ปลาได้ลานใส่ใส่ข้าวอันนี้ คนละลานล่ะ นี่ ไป กับไกลๆหน้าเลย บ่อนเพิ่นไว้ เจ้าเดี๋ยวเราก็เกี่ยวแล้วแหล้วเนาะ เกี่ยวแล้วสำหรับมื้อนี้เด้อบ่แม่นเกี่ยวแล้วหมดพู้นยังหลายอยู่ พู้นพู้นเด้ ทุกคน ยังหลายอยู่ บ๊ายบาย.